สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ต้อนรับสู่ Cooking&Grill กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาทำเป็ดอบถังกันนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะใช้ถังนู้นเลย ถังใหญ่มากเดี๋ยวว่าอันนั้นอบครั้งละประมาณ10 กว่าตัว แต่วันนี้เราทำตัวเดียวนะครับ เป็นเป็ดไทยไม่ใช่เป็ดปักกิ่งนะครับ มาดูเป็ดดำมากนะครับ เป็ดไทยดำนี่ครับ เป็ดไทยที่เขาเรียกว่าเป็ดไข่นะครับ เป็ดไข่ที่เป็ดลั่นทุ่งไงเป็ดลั่นทุ่งเนี่ยเขาเลี้ยงตัวขนาดนี้เลยครับนี่ตัวไม่ใหญ่เป็ดไทยดำหน่อยไหมสีคล้ำหน่อยเป็ดไทยแต่ถ้าเป็ดปักกิ่งนี่ตัวใหญ่ใหญ่มากครับท่านผู้ชม แต่ตัวนี้คือเป็ดไทยนี่ตัวเล็กนะครับเป็นเป็ดลั่นทุ่งเป็ดที่อยู่เป็นฝูงๆใหญ่ๆเลี้ยงกินไข่นะครับนี่เดี๋ยวเราจะทำการอบถังกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปหมักทำความสะอาดแล้วก็หมักให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเรามาอบกัน ดูที่ว่าเป็ดไทยจะกรอบไหมนะครับเดี๋ยวเป็ดไทยไม่กรอบเที่ยวหน้าเราทำเป็ดปักกิ่งให้กรอบนะครับ แต่ไม่แน่อาจจะกรอบก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปหมักกันเลยทำความสะอาดแล้วก็หมักกัน มาครับเรามาทำความสะอาดเป็ดกันก่อนนะครับ เป็ดนี้คือมีสาบนะครับ เป็ดไม่ว่าจะเป็นเป็ดปักกิ่งเป็ดไทยนี่เป็ดไทยสาบทั้งนั้นนะครับคำว่าเป็ด เราต้องล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยให้ดีโดยเฉพาะในท้องเราต้องล้วงนะครับนี่ในท้องนะครับล้วงเข้าไปเลยล้วงแล้วเอาออกให้หมดนี่เห็นไหมสาบพวกนี้จะไม่ได้เลยเป็ดนี้ Cooking&Grill ไม่ทำไม่กี่คลิปทีเรื่องเป็ดนี่น่าจะเป็นคลิปที่2รู้สึกว่า หรือว่ายังไม่มีก็ไม่แน่ใจนะครับ ต้องล้วงออกให้หมดนะครับ ก่อนที่เดี๋ยวเราจะยัดเครื่องหมักต่างๆ เข้าไปในตัวนะครับมาครับ มาตำรากผักชีกับกระเทียมกันเดี๋ยวทำเป็นน้ำหมักนะครับครับ เรามาผสมเครื่องหมักเป็ดกันเลยนะเดี๋ยวจะได้อบกันนะครับนี่รากผักชีกับกระเทียมนะครับ แล้วก็ตามไปด้วยน้ำมันงานะครับผงพะโล้นะครับซีอิ๊วขาว เกลือ คลุกเลยครับ เดี๋ยวเราก็เอาทา ตัวเป็ดนะครับโดยเฉพาะด้านในเดี๋ยวอัดเข้าด้านในเลย มาครับเรามาหมักเป็ดกันเลยนะครับ นี่ พยายามเอาเข้าด้านในนะครับด้านในในตัวเป็ดเลย นี่ อัดเฉพาะด้านในอย่างเดียวนะครับเครื่องปรุงมันก็ออกไปทั่วนะครับเดี๋ยวด้านนอกเรา จะใช้เฉพาะพวกซีอิ๊วขาว ก็ผสมกับ น้ำส้มสายชูนิดหน่อยนะครับนี่ล้วงเลย อัดเข้าไปเลยครับ ดันขึ้นไปเลย นี่ครับอย่างนี้เลย เรียบร้อย นะครับกันพวกน้ำจะออกมาแล้วสุกเราก็พอเปิดนี้ปุ๊บน้ำออกแล้วก็ กินได้เลยแหละครับโอเค เดี๋ยวเราไปการทำการอบกันเลยครับ มา ลวกน้ำร้อนกันหน่อยครับท่านผู้ชม เราจะทำหนังกรอบกัน ให้เขาเซ็ตตัวนะครับ ก่อนที่เราทำการอบ พอแล้ว นี่วันนี้เรา ทำเป็ดไทยกันนะครับเป็ดอบกรอบจริงๆเนื้อไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเป็ดไทยสู้เป็ดปักกิ่งไม่ได้ เนื้อเยอะตัวประมาณ2กิโลอัพ3กิโล Cooking&Grill ก็เลยคิดว่าใหญ่มากก็เลยสั่งเป็ดไทยเป็ดไทยมานะครับเป็ดไข่ เดี๋ยววันนี้เราทำการอบกันดูว่ากรอบหรือเปล่าหนังมัน โอเคเดี๋ยวเราอาบแดดนิดนึง วางไว้อย่างนี้เลย นะครับ เดี๋ยวเรามาติดเตาแล้วก็อบกัน นี่ครับเตรียมพร้อมที่จะอบแล้วเดี๋ยวลงเตากันแล้ว รอประมาณ15 นาทีได้ลงกัน นี่จะบินแล้วครับท่านผู้ชมเป็ดจะบินแล้ว เดี๋ยวเราเอาน้ำไอ้ซีอิ๊วขาวนะครับกับ น้ำส้มสายชู ทาผิวกันหน่อยนะครับ เป็ดไทยไม่ค่อยขาว สู้เป็ดปักกิ่งไม่ได้เป็ดปักกิ่งขาวมาก หน้าเจี๊ยะแล้ว เสียดายถ้าได้เป็ดปักกิ่งมาดีครับ ตัวมันใหญ่หน่อยแล้วทีนี้ถ้าเผื่อเราจะทำหนังกรอบสบาย แต่พวกนี้น่ากลัวไม่เคยทำเหมือนกันนะเป็ดไทยเนี่ยตัวเล็กมากนี่จะทำพะโล้ส่วนใหญ่ก็จะขายเป็ดพะโล้ก็ตัวขนาดนี้ครับ แต่ถ้าเราเอามาอบนี่น่าจะ ให้ใหญ่กว่านี้อีกหน่อย ไม่เป็นไรไว้เที่ยวหน้าอีก ดูเที่ยวนี้ก่อนว่าเป็นยังไงขอบหัวหรือก้อย นะครับ มาครับเราได้เวลาอบกันแล้วครับ นี่ใส่น้ำหล่อเย็นหน่อยครับ นี่ ทำการอบกันเลย มากลับครับ จุดไฟเลยจุดไฟเลย จุดไฟแล้วครับท่านผู้ชม นี่ดูไฟหน่อยดิโอเค นี่เราอบแก๊สนะครับนี่คือถัง ครั้งละประมาณ 15-20 ตัวถังใหญ่วันนี้ มีอุณหภูมิวัดเรียบร้อยนะครับเป็นเกวัด ก็ใช้ไฟประมาณ 180-200 องศานะครับ ไม่รีบก็อบ ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีน่าจะเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับเราก็เอาส่วนหน้าอกออกมาก่อนนะครับเป็ดนะครับ ทำการอบด้านหน้าก่อน เดี๋ยวเรามาดูกัน 20 นาทีเดี๋ยวมาดูมาชม มาครับเรามาดูกันหน่อยครับ 20 นาที เปิด ว้าว นี่ ทำท่าจะสุกแล้วครับท่านดู ดูเลยครับท่านโอ้ my god สวยงามมาก เดี๋ยวเราดูกันหน่อยดิ นี่ เดี๋ยวเราเอาขึ้นมา ทาน้ำนั่นอีกหน่อยเพราะว่ายังเหลืออยู่ นี่ ทาเฉพาะภายนอกนะครับภายนอก นี่ ที่เราทาครั้งแรกนะครับก่อนที่เราจะอบเมื่อกี้ นี่เราก็ทาอีกรอบหนึ่ง จะสุกแล้วหอมมากๆครับ นี่เราก็ทาอย่างนี้เลยครับทาให้ทั่วเหมือนที่เราทาครั้งแรกครับนี่น้ำหมักครั้งแรก น้ำที่เราทาผิวนะครับเราต้องการให้กรอบ เราก็ทาไปอีกรอบหนึ่งนะครับที่ตอนนี้มันคลายตัวหมดแล้ว สุกคลายตัวหมดแล้ว พร้อมที่จะสุกแล้ว อบต่อกันเลยครับ มา เข้าถังต่อ ตรงนี้เลย ปิดฝาอบต่อ อีก20 นาทีเดี๋ยวเรามาดูอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ นี่เที่ยวนี้สุก แน่นอน มาครับมาดูกัน20 นาทีผ่านไปแล้วรอบที่2เมื่อกี้ที่เราดูนะครับ นี่มาดูกัน รอบที่2ของการอบ นี่ ว้าวสุกแล้วครับท่านผู้ชมสุกแล้วสุกแล้ว ปากมันเราไม่ได้ปิดกับกระดาษฟอยล์ที่ปีกปลายปีกมันดำไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร นี่เดี๋ยวเราเกี่ยขึ้นมาดูหน่อย โอ้สุกแล้วนี่ นี่สุกแล้วนี่สุกแล้ว สุกแล้วครับสุกแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยว5 นาทีเราปิดไฟก่อน ถังมันร้อนนะครับ5 นาทีเรายกออกเลย ไม่ต้องกลับหลังแล้ว กรอบหมดแล้ว แห้งหมดแล้วนะครับน้ำแห้งก็ถือว่าสุกแล้ว โอเคปิดไฟเลยครับ ปิดไฟกันเลย นี่ปล่อยถังมันร้อน5 นาทีเราเอาออกถังมันร้อนตะเลดนะครับ นี่มาดูเกขนาดเราปิดไฟเนี่ย กว่าจะลงนะครับเนี่ย เกกว่าจะลงกลับปกติก็ถังนี่มันยังร้อนอยู่ เดี๋ยวเราเอาออกนะครับ สุกเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวชิมกันนะครับว่ามันเป็นยังไงเป็ดไทยนะครับว่าอร่อยขนาดไหน เดี๋ยวชิมกันครับแป๊บหนึ่ง เราออกกันดีกว่าครับ สุกเรียบร้อยแล้วสุกเรียบร้อยแล้ว หนัก นี่หอมมากๆเลย เป็นที่เรียบร้อย แห้งหอม ยอดเลยครับ นี่ ดูเนื้อ อลังการนะครับท่านผู้ชม หอมมากๆอ่ะกรอบกรอบกรอบ อ่ะวางให้เย็นเดี๋ยวมาชิมกัน นี่มาดูครับเนี่ย ไม่ไหวไม่ไหว นี่ดูลักษณะ นี่ นี่ดู สวยงามนะครับเนี่ย นี่ นี่ นี่กรอบได้ยินเลยนี่ นี่ตั้งให้เย็นเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับ สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ เป็ดไทยอบวันนี้นะครับอบถังก็ ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ถูกอกถูกใจก็ ให้กำลังใจกันซึ่งกันและกัน Cooking and Grill จะได้มีกำลังใจ เพื่อที่จะผลิตผลงานเพื่ออาหารต่างๆ สู่สายตาพี่น้องชาวโลกนะครับ ก็ฝากกันด้วยฝากทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันเสร็จก็จะเนียบขนาดไหนเดี๋ยวมีคำตอบ เจอกันครับ มาชิมกันหน่อยทำแล้วต้องชิม กรอบนะครับท่านผู้ชม นี่ ชิมน่องเลย นี่ ดูท่านดู เครื่องปรุงที่อยู่ภายในตัวนะครับสุดยอดเลยแหละหอม หอมมากๆนะครับนี่ดู เนื้อครับเนี่ย นี่กรอบนะครับเนี่ยหนังกรอบเนี่ย นี่ เป็ดไล่ทุ่งหรือเป็ดลั่นทุ่งนะครับเนี่ยเป็ดไข่เป็ดไทย ก็สุดยอดเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่ถือว่าเป็นอีกเมนูหนึ่งก็ว่าได้นะครับเนี่ยถ้าเผื่อเราจะย่าง อบขายหรือว่าจะทำยังไงนะครับ เพราะส่วนใหญ่เป็ดขนาดนี้คือเราขายได้ราคา ลูกค้าก็จับต้องได้นะครับไม่แพงเกินไป ตัว100 กว่าบาท200 กว่าบาทก็แล้วแต่นะครับ ดูสถานการณ์นี่ โอ้หอม นี่ท่านดูครับเนี่ยดูเนื้อที มันอลังการมากๆเลยเนี่ยนี่กรอบเลยเนี่ย นี่ มาชิมด้วยกันครับเนี่ย กรอบครับ หนังกรอบด้วย โอ้โห ดองใหญ่อะมา สุดยอดครับท่านผู้ชม ลองทำทานกันดูนะครับ เป็ดก็ไม่ใหญ่กำลังดีนะครับ ขนาดนี้ก็ จำหน่ายได้แน่นอนนะครับกรอบด้วย มันอยู่ที่การเราหมักเรา ขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวผมจะมี บรรยายนั่นเพิ่มรายละเอียดเข้าไปใต้คลิปครับท่านจะดูว่ามีอะไรบ้าง เนียบมากๆสุดยอดเนียบจริงๆ หอม สุด ไอ้ยา